สำหรับค่าย BMW ในมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับมีการเตรียมความพร้อมจะเปิดรถใหม่ สี่ถึงห้า รุ่นครับก็ประกอบไปด้วย S หนึ่งพัน XR คันนี้นี่เองครับนี่คือ Sport Adventure นะครับที่จะมาขายพร้อมกันกับ S หนึ่งพัน อาร์ ปี สองพันสิบห้า ในราคาประมาณคันละ หนึ่ง ล้านกว่าบาทครับ โดยใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์สี่สูบเรียงเหมือนกันกับ S หนึ่งพัน อาร์ นะครับไปดูกันครับว่าราคาของมันนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ในงานครั้งนี้ รุ่นที่สองของ BMW ในงานครั้งนี้นะครับก็คือรุ่น F แปดร้อย อาร์ ครับ ปีใหม่นี้นะครับได้มีการปรับปรุงเรื่องของ Upside Down หน้านะครับพร้อมชุดไฟหน้าดวงเดียวแล้วก็มีการปรับปรุงเครื่องยนต์จาก แปดสิบเจ็ด แรงม้าเป็น เก้าสิบ แรงม้าโดยที่เครื่องยนต์นะครับยังคงสองสูบเรียงแปดร้อยซีซีเหมือนเดิมครับคาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่ากับปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา รุ่นที่สามครับก็คือรุ่น F เจ็ดร้อย GS รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีการออกแบบพิเศษสำหรับคนเอเชียครับ โดยใช้คำว่า low suspension ก็หมายความว่ามีการปรับปรุงระบบการสะเทือนหน้าหลังให้มีความสูงที่น้อยลงครับ เบาะนั่งเป็นแบบ Comfort Seat นั่งสบายขึ้นแล้วก็ติดตั้งดิสเบรกหน้าคู่นะครับในราคาที่เหมาะสมกับคนไทยก็คาดว่าราคานั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทครับลองไปดูกันครับว่ารุ่นนี้จะนั่งสบายแค่ไหนอย่างไรเบาะนั่งเตี้ยแค่ไหนไปวัดกันดูครับที่งานมอเตอร์โชว์รุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยในขณะนี้ก็คือการนำรุ่น อาร์ หนึ่งพันสองร้อย GS มาประกอบในเมืองไทยครับขณะนี้ได้มีการปรับราคาลงมานะครับจาก หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาทเป็น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่คือราคารถนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จากนี้ไปครับจะมีการเปิดตัวรุ่นประกอบในเมืองไทยซึ่งคาดว่าราคาของมันนั้นจะที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทครับถ้าเป็นราคานี้จริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่ากระแสของ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย GS นั้นจะกระหึ่มเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน รุ่นที่ห้าของ BMW ในงานครั้งนี้ก็คือรุ่น อาร์ หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส ครับรุ่นนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ครับก็หมายความว่าอาจจะเป็นการนำเข้ามาโชว์หรืออาจจะไม่มีการนำเข้ามาโชว์แต่อย่างใดเหตุเพราะว่ามีรุ่น อาร์ หนึ่งพันสองร้อย อาร์ อยู่แล้วในขณะนี้ความแตกต่างอยู่ที่หน้ากากของตัวรถครับที่ไม่เหมือนกันนอกนั้นเหมือนกันหมดครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่างานปีนี้ของ BMW นั้นเป็นความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงกับการเปิดรถใหม่มากมายหลายรุ่นด้วยกันแต่ละรุ่นจะมีราคาเท่าไหร่อย่างไรนะครับไปติดตามกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้และในเบรกนี้ครับเวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ